บายดีบายเด็กมาช่วยมาเลยนะแกเราน้อง
ว่ามันกินไว้ตาบุญนั่นแหละตัวเดียว
เพราะว่าเราจบในรูปป้ายดีไหมล่ะ
ไอ้นู่นไม่รู้ว่ามัน
เรียบร้อย ไม่ได้ไง
ยางไม่ก็ เออ ไม่อ๋อถ้าต้องปีก็ได้ไม่รู้ว่ามันจะพอหมดอายุกัน แต่นั้นมาเดี๋ยว
อะไรอย่างไง
นี่ก็ใช้ยางหน้าเบนกว้างๆกันนะ
เดี๋ยวยางรู้เลยนั่นมึงคือยางนั่นเลย คือได้ปล่อยมั้ง
มาเลยยังยัง
ไม่ดีนั่นเดียวยางในรถเครื่องตัด แต่มันไม่ค่อยให้ตัวแบบนี้ยางในรถเครื่องกันว่า
เออ เอา
ชับเลยที
เอา ปึ๊ด
สมาชิกหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่คนมึงไปเนี่ย
กูไม่กินอะไรที่เอ้ยหนัง
First Flight First Flight
เรียกควันอยู่
ในเสื้อจุ่มรมไม่ออที่เหรอ
ฟับ รอดขาพี่ศักดิ์นิดหนึ่ง
ยัดโทรมาเลยเหล็กเดียวให้ไปเลยเดี๋ยวนั่นไปเลยกันเดี๋ยว
แสดง
อธิบายกันเลย
จะตกหรือไม่ตกนะครับวันนี้เฟิร์ส
เออเด้อ เหลือก็ดีชวนตลาดไปดีไหมล่ะ
ตรงกลางเลยเนาะ
ช่วยให้มัน